สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ช่องเกรียงไกรรถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า SK สองร้อย Super นะครับ ทีมงานอของทีมงานโชคสมหวังนะครับ เนี่ยเร็วแรงนะ ตัวซูเปอร์ก็เร็วนะครับ คันนี้ซื้อมา ล้านสามแสนห้าหมื่นนะ แล้วก็ เอามา เก็บงานอีก นิดหน่อยนะครับก็ รวมๆแล้วก็ประมาณล้านห้านะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไปพวกสลักบูท สลักมุงกีอะไรเนี่ยพวกนี้นะครับ อ่ะอยู่กับงานขุดลอกคลองนะครับ เป็นคลองเล็ก อ่าคลองไม่ใหญ่มากนะ อ่ามาดู แต่งคันครับคันมันเอ่อน้ำพังไปหมดแล้วนะ อ่ะ ยกไว้อยู่นะครับ เอ๊ะน่ามีปลาไหลนะครับเนี่ย โอ้แหมกดสวยเลยนะ โอ้ฝีมือมากเลยครับเนี่ย ก็ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ครับ ขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินนะ ว่า ขับมานานแค่ไหนแล้วนะก็อยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะครับ จบสวยนะครับนี่ แต่ง slope แต่ง slope ได้เนียนเลยนะ ทำงานเร็วแรงครับ เครื่องเครื่องนี้เสียงนิ่มเลยนะ ก็พวกช่วงล่างพวกตัวเดินนี่ยัง ฟิตอยู่เลยนะ ทำงานเร็วแรงครับ ข้างล่างยังมีน้ำอยู่เลยตรงนี้ ก็ เอาดินมา กันเลนนะ เนี่ยทำงานเร็วแรงดีมากเลยนะครับ ก็ถ้าหนักๆก็มีโหลดบ้างนะครับนิดหน่อยเพราะว่าตามสไตล์ของโกเบครับ ก็ถ้าหนักๆก็จะโหลดบ้างนิดๆนะ ก็ข้างบนนี้ก็ทำเป็นถนนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกนะ ไม่อยากให้ตกเลยนะเพราะว่า นี่กำลังขุดมันอยู่ครับ เจ้า ซุปเปอร์ เค สองร้อยซุปเปอร์นะ เป็นขี้ตมแล้วนะ คันนี้นี่สภาพเดิมๆเลยนะครับ ก็สีก็ยังไม่เคยทำเลยนะก็สียังสวยอยู่ครับ งานก็ค่อนข้างเร็วนะ ก็ ทำงานนี่ก็ยึดขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับเลยครับ คนขับประสบการณ์ ประสบการณ์ เยอะ เขาก็จะอ่านงานออกนะ ว่า เขาจะขุดไปทางไหนก่อนขุดตรงไหนก่อน ก็ จะแต่งตรงไหนก่อน งานก็จะไวขึ้นครับถ้าประสบการณ์น้อยนี่ ก็ขุดไปขุดมาอาจจะต้องได้กลับมาแต่งอีกรอบนึงนะ อันนี้เป็นของทีมงาน โชคสมหวังนะครับ อันนี้ติดต้นไม้นะตรงหมุนฝั่งโน้นนะ หมุนสามร้อยหกสิบองศา ก็ ตรงหมุนฝั่งโน้นครับเพราะว่าต้นไม้เจ้าของไม้เอาไว้นะ เร็วแรงดีมากเลยครับ จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า อากาศมันครึ้มเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวลากันไปกับเจ้า เค สองร้อย Super นะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ